Enjoy the moment สนุกไปกับช่วงเวลาที่เรามีอยู่นะครับ หรืออยู่กับการอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง คือสิ่งที่ดูเอ่อสิ่งที่ พูดง่ายแต่ทำได้ยากมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือเอ่อ การปลดล็อกของชีวิตเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็พูดกัน อยู่กับปัจจุบันสิ อยู่กับช่วงเวลานั้นๆสิ enjoy moment สิ ให้คุณเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงหน้า ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดที่สุดในโลกเลย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราไม่สามารถทุกข์ได้ถ้าเกิดเราอยู่กับปัจจุบันนะครับ ผมเคยบอกไปในคลิปแล้ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยเอาแต่บอกกัน แต่ในความเป็นจริงทำได้ยากมากๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโลกของเราเนี่ย ดูดให้เราคิดด้วยความคิดของเราเนี่ย คิดถึงอนาคต คิดถึงอดีต หล่อหลอมให้เราปรุงแต่งตัดสิน หรือว่าส่งจิต ส่งความคิดของเราออกไปข้างนอกตลอดเวลา ช่วงเวลาแห่งการอยู่กับปัจจุบันที่ดีเนี่ย คือการเอาใจไว้กับตัวครับ แล้วก็สิ่งไหนอยู่ตรงหน้า แล้วก็โฟกัสกับเขาเต็มที่ ไม่วอกแวกคิดไปเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่มนุษย์ยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยถูกดึงดูด ให้คิดตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นโลกของโซเชียล โลกของข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาในตัวเราเร็วไปหมด จะสังเกตว่าคนสมัยยุคก่อนเนี่ยเขาจะมีความสุขมากกว่าเรา เขาจะอยู่เฉยๆได้มากกว่าเรา เขาจะอยู่ว่างๆนิ่งๆได้มากกว่าเรา แต่พอเป็นยุคเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กยุคใหม่ หรืออาจจะเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละ เราจะอยู่นิ่งได้น้อยมาก เพราะว่ามันมีสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าสิ่งรบกวนเราเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แต่ก่อนก็อาจจะมีแค่โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มี ไลน์ มีโซเชียล มี TikTok มีแอปต่างๆในแพลตฟอร์มของโซเชียลที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตไปกับการดูทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณใช้เขาอย่างมีประโยชน์เนี่ย มันจะลดระดับความทุกข์ในใจคุณได้ ดังนั้นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณน่ะคือการที่คุณได้อยู่กับตัวเอง และพอคุณได้อยู่กับตัวเองเนี่ย คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง พอคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงปุ๊บ เวลาคุณหยิบจับอะไร คุณทำอะไรเนี่ย คุณจะมีสติมากขึ้น พอคุณมีสติมากขึ้นปุ๊บ คุณจะมีความสุขกับการเลือกสิ่งต่างๆให้กับชีวิต เวลาคุณทำอะไรคุณจะไม่ทุกข์ เพราะว่าเวลาคุณทุกข์จากการที่คุณทำอะไรเกิดจากอะไรรู้ไหม จริงๆคุณไม่ได้อยากทำ แต่คุณต้องทำ ใจคุณคิดไปอยู่เรื่องอื่น เรื่องอื่น เรื่องอนาคต เรื่องอดีตบ้าง ใจลอยอ่ะ ไม่ได้โฟกัสอยู่กับสิ่งตรงหน้า แต่ถ้าคุณตั้งใจทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอยู่ตลอด หรือเรียกว่าการมี passion อยู่กับงานที่ทำ การโฟกัสอยู่กับสิ่งที่ทำทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันดับแรกที่เกิดขึ้นเลยนะ พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยน เพราะผมทำกับตัวเองมาแล้ว คุณจะเปลี่ยนคือคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น แล้วความสุขเป็นต้นกำเนิดของ ความสุขนะ ตอนที่คุณเอ่อ generate ความสุขขึ้นมาเป็นพลังงานเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย เป็นนามธรรม ยังจับต้องไม่ได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ย พลังงานที่ดีส่งออกไปแล้วคุณจะได้รับกลับมาเป็นรูปธรรม โอกาสโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งต่างๆที่ดีมากมายเต็มไปหมด ดังนั้นลองอยู่กับปัจจุบันดูนะครับ บ๊ายบาย